สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีนะคะกึ่งฝนตกกึ่งแดดออกนะคะพี่น้องก็ครึ้มๆนะคะบรรยากาศดีก็ถือว่าบ่ฮ้อนนะคะพี่น้อง ตอนนี้นุชกำลังจะลงไปออฟฟิศนะคะออฟฟิศเพราะมื้อนี้บอสจะไลฟ์สดนะคะบอสจะไลฟ์สดฟรีนะคะวันนี้เป็นกลุ่มเป็นแบบ กลุ่มเปิดนะคะไม่ใช่กลุ่มปิดนะคะมื้อนี้บอสไลฟ์ฟรีนะประมาณสองทุ่มนะคะ เอาน้องกี้พ่อน้องกี้มาพอดีพี่น้องเพิ่นห่อใส่ไอ้นุชไอ้นุชเพิ่นว่าเราสิพาไปชมบรรยากาศของ ทุกคนนะคะที่ออฟฟิศวันนี้นะคะเพราะว่ามื้อนี้บอสจะไลฟ์ไลฟ์ฟรีนะคะพี่น้อง พี่น้องก็ต้องรอชมนะคะเป็นวันนี้ประมาณสองทุ่มโดยประมาณนะคะอ่าห้ามาพออ่าแดนเซอร์ผู้แรกเลยกันนะคะ น้องหลกนะคะ เอาสิโอ๊ยเกือบฉันลมเธอทุบว่าหันนี่
บอกให้ห้าบแน่ก็บ่ได้ฮะ
เอาก็สวยแต่อย่างนี้อย่างนี้
แอลกอฮอล์
โอ้เซเว่นฝนมึงดู
เป็นแบบนี้นะคะ
โอ้เลิศอยู่น่ารักน้องเอ็มนะคะน้องเอ็มฟาดผมพันยาวเหรอพี่น้องโอ้ย
ความซวย
บุ้ยคือเชื่อแสกกลางนี่หนู
แสกกลางกัน
เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยัง
มันนี้ยั่ว ลักอยู่ห้องคอดตูมเพราะว่าคอดตูมบ่
ได้ยินมาว่าห้องคอตูมติดแอร์
บ่ได้เปิดเลยค่ะเปิดแต่พัดลมแล้วก็ไปกวาด
ติดแอร์พี่น้อง โอ้เพิ่นเมียนไปแล้วนะห้องสะอาดนะคะเห็นแต่มีว่าคนที่มาลักอยู่ห้องนั้นนั่นนั่นคอตูมเนี่ยพี่น้องมาสั่นเพิ่นว่า
เมื่อแรกเราสิว่านอนนี่ค่ะ
เงยมีแอร์อะไรเนาะ
ซึ่งมันตื่นหรอบอก เขาตื่นอยู่หรอบอก
ซุ่มไหนซุ่มมันแฟรีนบ่
อืม
ตื่นแล้วเอาสวัสดีกล้องก่อนน้องมากกี้สวัสดีค่ะ หนูหนูมากับใครคะ
พี่นะ
มากับพี่มาร์ค
ไปแล้วเรียกไปหมด
เอาไปแล้วขึ้นไปไว้แท้เพิ่นอายพี่น้องเพิ่นอายเพิ่นไปแล้ว เดี๋ยวหนูสิพายางไป อ่าห้องออฟฟิศนะคะไปออฟฟิศนะคะไปดูสถานที่กันนะจ๊ะ ว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่งตัวหรือยังนะเพราะตอนนี้ประมาณสี่หาโมงแรงนะคะหกโมงแรง เพราะว่าบอสจะไลฟ์ประมาณสองทุ่มนะคะ เอาเห็นไหมประมาณสองทุ่มนี่แหละ คิดว่านะ
สองทุ่ม
เอ้ยมีเธอแต่งตัวใส่นี่
ฮะ
เธอแต่งตัวใส่
ของคอตูมโดดตรง
เอาขึ้นมีซีรี
เออมืดมืด
เราจะไปชมเลยนะ
แต่ว่าแอร์เย็นเย็นเด้
ไม่ว่าเปิดออกมึงด้วยล่ะ ก็มืดอยู่เลยพี่น้องนิดนึงนะคะ
โอ้แบบหนาว
อู้เย็นนี่ดิ บอลแล้วติดแอร์เพิ่มสมบ่
นี่ดิค่ะล่าสุด
ปาดพี่น้องเอาก็มืดแท้ เออเลิศ
อืม
ป๊าดพี่น้องแอร์มันติดแอร์ใหม่บ่เอ็ม
ตัวตรง
หนูจะบ่ทันเห็นเพิ่งเห็นนะ
วิ วิไม่พอนี่นะนี่นะ
ป๊าด
ไม่เจิมมาก
วิเออเมียนพ่มกับไม่นะจ๊ะ
เจิมเจิม
ป๊าดขี้แน่นอนแท้เนาะ
มันต้องเอามาติดเหลียบเลยมันต้องเอามาติดง่ายเลย พี่ยังสิมันใส่คือเขา
เนาะต้องติดยากเหรอเนาะ
อืมเอามาติด
ป๊าดพี่น้อง เอาลูกเพิ่งหูได้ว่าออฟฟิศติดแอร์เพิ่ม
ซองตกในข้างไหน
สองตัวตัวบางใหญ่หนึ่งพี่น้องป๊าด
เลย
เลิศอีหลีเพื่อทีมงานเรานะฮะ
โรงงานเรา
ดีภาพไปเบิ่ง โอ้ยคือเหมือนแต่ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย อยู่นี่พี่หนุ่มอยู่นะจ๊ะ วัดห้องนี้จะเย็นนะจ๊ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็เย็นนะจ๊ะ
เห็นน้ำเงือแตก
เอาเพื่อเหงื่อแตกพี่หนุ่มสวัสดีพี่หนุ่มนะฮะ
สวัสดีครับอ้าวกันยัง
เอาหนูยังว่าเบิ่งอันอันบรรยากาศรอบบ้านซื่อๆกับเอ็ม
อ๋อเอ็มแต่ว่า
พวกเราเอ็มมี่
โอ้ <laughs> ว่าเอ็มก็ยังไหนอยู่นี่ อันนี้เป็นเอ็มนะครับ
คนชื่อเอ็มเยอะนะคะ
เออ
วงเฮานะคะ
เออ
บอลยังว่ามามาเบิ่งดูเพิ่งหูว่าบอลแล้วติดแอร์เพิ่มอีกสองตัวตัวมันใหญ่นึง
ติด สองมือแล้วมั้งพักกระเดี่ยวมือมือว่านเนี่ยครับตัวเบลอเธอเลย
แม่นบ่ บอลบอลเพิ่นว่าสิไลฟ์สดมื้อนี้ไลฟ์ฟรีเนาะลูกเลยย่างลงมา
อ๋อแม่นได้ยินมาสั่นนะว่าสิได้ฟรี แต่ว่ากะดีได้พูดได้เบิ่งรอบฟรีเที่ยวนี้
รอบฟรีเนาะเลิศ
แม่น ไอ ฉากเชือกหลายอย่างมันเปลี่ยนก็มีเปลี่ยนไม่หลายเพราะเพิ่งซื้อ
ทุกอย่างเลยพ่อเมียงก็เปลี่ยนไว้เบิดมึงไง
ซื้อว่านก่อนนี่ย้ายไปซื้อ
เลิศเลิศ
แล้วตอนไปซื้อบ่ได้บ่ได้บอกบ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปพร้อมไปแบบฟ้าวๆ
ป้าดแบบเสื้อผ้าคิวนี่เสื้อผ้าวันนี้มันย่างออกมาเอาพ่มไม้ตัวนี้มาสั่นผ้ากันห่วงก็เอ็มอยู่หั่น
เพิ่นย่านลูกน้องเพิ่นนั่นลื่นมื่นก็เลยว่าอ้ายไปซื้อพงไปซื้ออันนี้มาใส่ให้ใหม่แน่หั่นก็เลยไปซื้อครับมือมือก่อน
อืม
นะครับไปซื้อมาใหม่นะครับ
กำลังย่างลงมาบ้าน หรือว่าพวกอันเด็กน้อยเขาแต่งตัวอยู่บ่ว่า
ย่างมั้ง
ยังยังเพิ่นแต่งแสดงแสดงว่าอีกจักหน่อยนะเพราะว่ามื้อนี้บอสให้จัดเต็มให้เรานะแดนเซอร์ก็ต้องแต่งตัวเต็มเหมือนเดิมนะคะใช่
เออ อะไรเอาคือดีแท้
แมนทุกคนกำลังแต่งตัวเต็มมื้อนี้มีตลกความพี่น้องมีครบเลยนะจ๊ะแต่ว่า
มีอีก อือหือ
เฮาขาดแต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ดนตรีสดนะคะอาจจะเป็น
น้องใส่ซาว
ร้องซาวนะแต่กระมวลที่เจ้าพี่น้องรับรองไม่ไม่ผิดหวังนะคะ
อืม
แม่นว่า
แม่น
ไอ้นุ่มก็สิว่าคือมันร้องอยู่บ่
เว้ยอย่าว่าเหรอให้คอยเฮ็ดงานเลยจ้ะ กำลังเล่นเดืองานอยู่ตัวเดียวก็ดี
<laughs> พี่นุ่มเพิ่นฝ่ายอ่าตัดต่อนะกำลังตัดต่อ
กำลังตัดอันนี้ต่ออยู่พอดีอันเหลืออันนี้ท่านนี้ลงก็เลยตัดให้มันแล้วกัน
อันนี้นายจะเป็นตลกหรือเปล่านี่
แม่น
ตลกพี่น้องรอชมนะคะเพจบอลนะคะเดี๋ยวสิพายางอ้อมทั่วนะทั่วอ้อมนะคะโอเคจ้า
ออกทั่ว
<laughs> จุ๊บจุ๊บ นี่พี่น้องก็เป็นบรรยากาศของออฟฟิศนะจ๊ะ บอลติดไม่เบิดเลย โอเคจ้ะเดี๋ยวมีผ้าย่างไปเบิ้งข้างบนบ้านนะคะ นี่ค่ะน้องห้องออฟฟิศโอ้ห้องนี้ก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะห้องแพ็คของป๊าดสวัสดีค่ะไอ้บาวนอนนาเอาจะไปใส่ก็เลยใส่ซุนนี่
บ่แม่นเรื่องของเรื่องก็คือ กะว่าสิมาเฮ็ดน้อยๆเพราะว่าของเบิด กาแฟเบิด
กาแฟเบิร์ดป๊าด
เบิดเบิดเมื่อวานนี่บ้านนี้ก็คิดว่าเออเฮามาแพ็คหน่อยๆมันเหลือกาแฟหน่อยๆเฮาคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมื้ออื่นน่าจะฮอดกาแฟ หมอกกอกมาตอนบ่ายกำลังสิเมียพอดีก็เลยมาเร่งแพ็คนี่นี่แหละนี่จนว่าค่ำจะมืดนี่
อ๋อนี่นะคะออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์ โอ้ห้องติดบอลแล้วติดทุกห้องเด้อพี่น้องแอร์นี่เพื่อความสบายของพนักงานแล้วก็ทุกคนนะคะ
ยัง ปวดโพ
อันนี้กี่เพิ่งกำลังเก็บของนะคะอันนี้
จัด
สวัสดีค่ะ
เป็นห้องแพ็คอันนี้แพ็คของนะคะ
แพ็กจนจะเสาหัวครับ
มุมมุมเออมุมมุมเช็คออเดอร์เพิ่นนะคะ
มึงปิ่นมึงปิ่น เมื่อยเบิดแน่ๆแต่มื้อเช้านี่
ป้า นัวมัตนาได้ยังนี่
บ่ก็กะว่าเออเฮาแพ็คกันหน่อยเฮาก็ถ่าของมาเฮาก็สิไปตัดหญ้าถ่า
โอซิตัดหยาทา
บัดนี้บ่ได้ตัดหญ้าได้ตัดกองแทน
บอบอมีประเด็นอยู่ไอ้บ้านนอนนาดไปโพสต์นึกว่ามีลูกอีกว่าซาน หมู่คอมเมนต์บักหลายนึง
เอ้า
เพราะไปเล่นแอปอย่างหมู่ได้เฟซบุ๊ก
จังไหนไปเฮ็ดให้อัน เอฟ ซี เข้าใจผิด
เอ้า
ได้เฟซบุ๊ก
เฮ็ด
อันเพราะได้ลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนมาสั่น
ค่ะ
เห็นแต่ไอ้เพ่นไปเอ็น
นี่เด้อค่ะเด้อว่าท่านใดท้อง
ไอ้เพ่นไปเมนว่าสั่นพี่น้อง
คอยบ่ได้ท้อง
ไอ้บ้านนอนนาดเล่นแอปเด้อสั่น
บ่ผู้ผู้อันที่เพิ่นเล่นแอปเพิ่นก็สิฮู้นะแต่ว่าผู้ลางคนบ่ได้เล่นแอปก็ยินดีด้วยค่ะ
แต่ว่าเออเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นเออเบิ่งเพิ่นเผินนั่นบ่ อันนี้แถลงการณ์นะพี่น้องว่าเป็นความจริงนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เพิ่นก็เล่นอันแอปใหม่
เออ
อย่าไปใกล้น้ำลูกอย่าไปใกล้น้ำ
เด็กๆพากัน
เออบรรยากาศดีให้มันบ่ฮ้อนเนาะ
อยู่โลดสู้เล่นอยู่พี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีมื้อนี้
ฝนตกสองมื้อ
ไปได้ไปใส่เบ็ดให้เอา
ไปลงไป เสียงกบเสียงเขียงของก็
น้องมากกี้
สวัสดีค่ะหรือยังลูก
ว่าหันสวัสดีแล้วพากันแล่นหนีไอ้นูดว่าหัน
โอ้ยสวัสดีค่ะก่อน
ไปลง
น้องพลอยกับน้องกี้
พามาไหมนี่พาขี่มอไซค์มา
ไปลงไป
บอเด้
ลง ลงไปกี้
น้องกี้
ยกยังเนี่ย
กี้
ป้าพาไอ้ตัวเล็กป้าไปอยู่อ่ะเออเกิดเกิดเกิด
นี่ยังก็สิยิ้ม ฮะ
เมื่อไหร่ผู้ใดหอมแก้มมื่อนั้น
พ่อยกับกี่ลง
ผู้ใดหอมแก้มแล้วย่างออกไปไป
โมโห อืม
โอ้จำว่าอีหลีนะ เอ้าจำว่าอีหลีติ ไอ้ตัวเล็กหอมแล้วก็เขาย่างออกจากห้องเพิ่นยิ้มมุยมุยเยอะมื้อนั้น
โอ้ยได้เยี่ยม
<laughs> เขิน เขินมีคนเขินหนึ่งอัตรานะคะ อันนี้เด็กๆเอ็นเด็กๆนี่ย่างอันอ่อนเล่นโลกซุกอ้อมหน้าออฟฟิศนะ
ไม่เกิน อะไรเกิน
บรรยากาศออฟฟิศนะคะ ตอนเย็นป้าดบรรยากาศดีได้พี่น้อง
แค่ของกันแล้ว
ลงลงลง
ไอ้เพชรมันกำลังสิกลับแล้วนะคะเพิ่นแพ็คของเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณพาขึ้นไปข้างบนกันจ้า ป้าของตาตาชาแนลนะคะพี่น้อง สวัสดีน้องอุ้ม สวัสดีน้องบิวตี้ บิวตี้แล้วแต่งตัวแล้วล่ะ
ค่ะ
เตียวเหลียวเตะไปครับ
แล้วแล้วเอ้ยเล็กไปใส่
ตัวเล็กอยู่ในห้องแต่งตัวอยู่มั้งคือพอเอ่ยไปถ่ายคลิปอยู่ออฟฟิศหน่อยอหย่างนี้ปอดไฟ ปาด
<laughs>
ยูทูบเบอร์เนาะ
ใหญ่ค่ะใหญ่แน่ซ้ำประตูพี่น้อง
มันจะได้แจ้งไงมันจะได้เห็นเบิร์ดไงจะเห็นความเอ่อ
สวย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ความสวยฟอถึงนะครับพี่น้องค่ะ
ปาด
ดูแล้วนะคะ
จักบาทนี่ดวงใหญ่ๆนี่
พันสี่
ยูทูบเบอร์ก็บ่ซื้อใหญ่ปานนี้ <laughs> ขอร้อง อีหลี
เอาว่าแต่งหน้าน้ำเอาว่าแบบ
กินเหล้าน้ำบ่
ไลฟ์สดน้ำเนี่ยจังหน่อย
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเคยว่าป๊อดอีห่านี่มันก็เสื่อนไฟดวงใหญ่เด้อขนาดกูอัดคลิปลงมือละสองคลิปสามคลิปกูบ่ซื้อใหญ่ซ้ำมึงว่าซั่นอีตาไม่อยู่แล้วเคยเว้าเด้อ
แต่อีสื่อไงปานนี้บ่ค่อยลงในคลิปอีเล่
มื้อนั้น <laughs> ซื้อมาอีหลี พี่น้องพี่น้องสังเกตเห็นนั่น ต้นกระบองเพชรของตาตาชาแนลบ่
เมื่อไรสิโดนจังหวะหยองเพิ่น
หนูเลยถามว่า เอามันใครอยู่มันบ่ตายง่ายเนาะว่าซั่นแม่
บ่ตาย
ไม่อยู่เลยบอกว่าคันนี้เลี้ยงกระบองเพชรตายหนวมึงบ่ต้องเฮ็ดหยังทำมาหากินเลยว่าซั่นแล้วว่า
กระบอกเพชรมันทดน้ำอาทิตย์ละเทือ
เขาเรียก ก็จังว่าล่ะจังว่าอันอีแม่ว่าคันมึงอันอัน เลี้ยงกระบองเพชรตายมึงบ่ต้องเลี้ยงอีหยังเด้อแล้วว่า
มันมันบ่มันบ่ได้สิ
<laughs> เพราะว่าเลี้ยงกระบองเพชรนี่มันยากที่สุดแล้วว่าซั่น
มันบ่ได้สิตายย้อนว่าเฮาอันบ่หดน้ำมันแหละมันสิตายย้อนว่ามันบ่พอแสงแดดจักเทื่อบ่ได้เอาออกไปไว้แสงแดดเลย
พี่น้องเปิดแอร์ของตาตาหนูเขาบอกเลยว่ายี่สิบ แอร์ของตาตานี่
จะได้เพิ่นกินกับว่าเลย
เขามานี่หิมะตก
ถ้าจะเตือน
อีสิบหกอีหลีโลด
ถ้าจะเตือนนะนี่
โอเคนะจ๊ะให้น้องๆแต่งหน้าแต่งตากันนะจ๊ะเดี๋ยวพาย่าไปหาตัวเล็กนะจ๊ะ
ครับผม
เมื่อกี้หนูไปไปห้องตาตามานะตอนนี้ก็มาห้องตัวเองนะคะก็จะมาเจอ คนหนาหางอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้เครียดให้ แฟนได้เทื่อแล้ว
นับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วนมื้อนี้ น่าเป็นอารมณ์ไม่ดีนะคะวันนี้น่าจะเป็นเม่นนะคะ มีคนเป็นเม่นหนึ่งอัตราแล้วก็อารมณ์บ่ดี
แฟนบอกว่าเขาหู
เอาคือว่าบ่เข้าหู
ฉันเลยแฟน
เมื่อเข้าตาบ่เด้อบ่เข้าหูน่ะ
ฉันเลยแฟนหนีจากชีวิต ไล่หนีออกจากชีวิต เคยไปอยู่บ่
ลองไหลเบิ่งติล่ะ สิไปสุมเธอถิ่มหมดเลย
เคยไล่แล้ว เขาเคยไล่เธอแล้ว เธอบ่ไป
เอ้ยอยากให้ไปอีหลีบ่เอ้ยก็สิไปค่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอรักฉัน
อืมก็ฮักบ่ล่ะ ไม่รักเมียก็จะให้รักใครคะ
ฮักเมียแต่ว่ากวนแต่ประสาทเมีย เมียจนสิเป็นบ้าล่ะ เว้าแต่กวนประสาท
บ่บ่กวนแล้วมื้อนี้กวนซื่อๆมื้อนี้เอ้ย ใกล้แล้วล่ะบัดนี้บิวตี้แล้วล่ะเด้อ
โอ้
บิวตี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ
หากะแต่งหน้า
ก็ตาตาเพิ่งแต่งดอก
ก็ตะนอน
ตอนนี้เพิ่งกำลังเขียนคิ้วคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะพี่น้อง
เธอน่ะละนอนน้ำคนเขาเขาบอกว่าให้ปลุกให้ปลุก ย่านแต่เราได้ลื่น
อืม นู่นก็นอนเมื่อเมื่อเช้านี่ตื่นเช้านะเพราะว่าไปทำธุระให้บอสบิ๊กนะคะก็เลยตื่นเช้าตื่นเด้เช้าๆนอนเดี๋ยวตื่นเช้านะ
ย่านแต่เราได้ลื่น
ก็เลยพากันจามมากก็เลยมานอนเว้นนิดนึงนะคะ
ย่านแต่เราได้ลื่นมันมาสิเบิ่งหนังเบิ่งหนังรับน้ำกลนเฮากลนสุดๆ
เอาก็เพิ่งรับเองไม่ได้อยากรับ
นี่มันว่าอยากหลับเองมันบ่หลับเองเถอะนอน ต้องตั้งใจนอนแท้ๆนี่ล่ะ อย่าฮอดผ้าห่มเรา
อ๋อ นี่แหละพี่น้องก็เป็นบรรยากาศของอ่ารอบบ้านนะคะรอบออฟฟิศนะคะ
ไปยังเธอว่าไปสำรวจ
มื้อนี้ มื้อนี้ย้ำด้วยพี่น้องวันนี้บอสไลฟ์สดฟรีนะคะเพจของบอสบิ๊กนะคะเพจบ่าวอุดรสไตล์ยังก็เพจสไตล์ค่อยนะเพจบ่าวอุดรนะพี่น้องมื้อนี้บอสไลฟ์สดฟรีนะคะย้ำว่าไลฟ์สดฟรีนะคะประมาณสองทุ่มนะคะคลิปนี้นุ่งกะสิตัดปึ๊บนุ่งกะสิลงเลยก่อนสองทุ่มนะคะพี่น้องพี่น้องก็อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นุ่นกับตัวเล็กและกับทีมงานเฮาทุกคนพร้อมนะพี่น้องวันนี้ก็มีแค่นี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อหน้านุ่นสิเอาคลิปให้เบิ่งใหม่นะคะโอเคค่ะฮักหน่อยๆแต่ฮักด้วยดนนะคะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ